เพื่อนๆครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาใต้คลิปตอน ตัดกระเน่งกิ่งในให้ดูนะครับแตกแต่งกิ่งนะครับโดยวิธีการจ่ายตะโก้อันนี้ครับ เพราะว่ามันเริ่มรุ่งเลยนะครับเราก็เอาไม่ตึงเลยนะครับก็วันนี้ได้ตั้งตะโก้มานะครับในราคาร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นตะโก้ราขางก้าวนะครับเพื่อนๆอ่าก้มมากๆเลยนะครับก้มมากๆอ่าด้านบนนี่ครับเราจ่ายวิธีการเกี่ยวแบบนี้ครับถ้าไม้มาครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูเลยครับ กับเหมาะสำหรับทุเรียนอายุ ตรงตามปีนะครับในการแต่งกิ่งนะครับผมก่อนหน้านี้ผมจ่ายกันไตตัดกิ่งนะครับแต่กันไตตัดกิ่งนู้ อ่ามันตัดไม่ตึงเลยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสขึ้นมารายมาต้วน นะครับก็มาจ่ายวิธีการนี้ดูนะครับ ขอเห็นนะมันสะดวกสบายครับเพื่อนๆนำมาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกิ่งที่ว่าตอนนี้ผมแต่งได้เลยนะครับ นี่ครับ อ่าแต่งเสร็จแล้วนะครับ กิ่งมีความโล่งนะครับมีความโล่งแดดสามารถส่องตึง นะครับ สามารถไอแดดเข้าไปนะครับส่องตึงในกิ่งใน นะครับนี่ดูด้านหลังครับ ก็กิ่งต้นนี้ก็คือต้นที่เคยตัดย้อยเปื่อนเปื่อนดูกันครับ พอแต่งปั๊บมันก็โล่งด้วยอามเปื่อนเปื่อนครับ โล่งด้วยอามใบไม่หมากนะครับ อ่าหลังจากแต่งเสร็จผมกะว่าจะฉีดยานะครับก็เลยต้องการตัดแต่งไงกิ่งไงเต็ดโคนนะครับ นะตอนนี้ก็หนึ่งต้นครับ เพื่อนๆดูใต้โคนครับว่า อ่าคมมาครับใช้เวลาแป๊บเดียวในการตกแต่งครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวมาครับ กิ่งใหญ่ก็สามารถดึงลงมาได้นะครับนี่กิ่งประมาณนี้เราก็สามารถดึงลงมาได้นะครับแต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังทั้งนี้นะครับถ้าดึงหมากมันจะจีกได้นะครับ แต่มันกลมดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งต้นครับ อ่าตอนนี้ก็ตกแต่งกับมีดอันนี้เหมือนกันครับ เพื่อนๆดูว่ามันมี ความโล่งความโปร่งครับ แต่งเพื่อให้มันโล่งให้มันโปร่งนะครับ เพื่อนๆดูใต้กูนนะครับ กิ่งสามารถที่จะรองรับลูกได้ในปีถัดไปนะครับ กิ่งไหนที่มันแก้งกับโยดผมก็ทำการตัดออกนะครับตัดออกนี่เพื่อนๆครับ ตัดออกกิ่งนี้แก้งกับโยดผมก็ตัดออกนะครับเพื่อที่จะ ให้มันได้เป็นกิ่งลักเป็นกิ่งรองนะครับ มีดอันนี้ก้มมากับเพื่อนๆนี่ครับใช้วิธีการดึงนะครับ ใช้วิธีการดึงอย่างไรตอนเลยกับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตีนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีครับ นำความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าๆก็อาจจะรู้แล้วนะครับเราก็ ต้องก็พัฒนาไปนะครับ ก็ทำเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังทำทุเรียน นะครับทำทุเรียนโมงา อุปกรณ์ช่วยนะครับก็อันนี้ตัดไปหน้าก็ได้นะครับตกไปหน้าวันนี้ก็ได้ครับ อ่าไม่ใช่มาล่างอย่างเดียวนะครับตกไปหน้าก็ได้ตกมาล่างก็ได้นะครับ อ่าสังเกตเห็นนะมันก้มมากนะครับก้มมาก เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ คลิปอาจจะดันตึกได้ไม่ยาวนะครับเพราะว่า memory โน้ตมันจะเต็มเลยนะครับ ก็ได้ไม่มากนะครับก็ประมาณสี่นาที ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่านี่ครับ มันก้มมากเพื่อนๆครับปั๊บปั๊บ กลุ่มมาครับ รูดรูดวันนี้ได้เลยครับ รูดวันนี้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่จับ ไม่จัดนะครับบางทีตื้อมือเดียวสั้นไปนักนิดนะครับ ก็ไม่มีได้หมาครับวันนี้นำมานำเสนอให้เปื่อนๆได้รับชมนะครับ ต้องก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม เดี๋ยวถ้ามีอะไรไม่ไม่จะนำมาเสนอให้เปื่อนๆเรานะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวก็อนุญาตทำงานในเจ็ดก่อนนะครับขอบคุณมากครับ